สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ภาพที่37ครับผมคุณอยู่กับผมครับบิน1757ครับก็ผ่านปีใหม่มาแล้วแต่อากาศก็ยังดีอยู่เลยเนาะยังเย็นๆแต่ว่าฝุ่นเยอะไปหน่อยก็ยังไงก็ดูแล,ลาารักษาสุขภาพนะครับดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี้ช่วงนี้เราก็ยังคงต้องยกกาดป้องกันตัวเองไว้นะครับ ก็ภาพที่37 EP นี้ค่อนข้างออกจะแนวแบบส่วนตัวนิดนึงแต่ว่าจริงแล้วมันเป็นการต่อย,ยอดจากหล,หลายๆคำถามที่เคยได้รับมาครับแล้วก็เป็นการพูดให้แบบ OnPo i n t ไปเลยว่าเฮ้ยมันดีไหมมันควรไหมหลังจากเลี่ยงไม่เคยพูดเรื่องนี้ตรงๆเลยครับเข้ามาเลยครับ EP นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับคำถามที่ว่าเอ้ยเริ่มต้นที่จะใช้กล้องไลกาเนี่ยเริ่มต้นไลกาเนี่ยควรเริ่มด้วยไลกา m 6เลยไหมดีไหมควรไหมไลกา m 6ควรหรือเปล่า ควรที่จะเริ่มต้นเข้าสู่การใช้ไลกาด้วยไลกากล้องไลการุ่น M 6ดีไหมเออคำถามมันก็จะประมาณนี้เนาะก่อนอื่นเลยคุณผู้ฟังนะครับสามารถกด Subscribe ติดตามผมได้ในหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสปอ,อ t i f y นะครับก็ชื่อ17.57นะครับ Podcast นะครับ Apple ก็ได้เหมือนกันนะครับ17.57 Podcast เหมือนกันนะครับก็จะมีหลายๆการมี Cafe Society ด้วยซึ่งอยากทำมากเลยแตว,ว่าตอนนี้รอก่อนรอก่อน ก็มาเริ่มกันเลยว่า M6 ควรไหมเออจริงๆแล้วเนี่ยกล้องไลกา M6 เนี่ยเรียกว่าถ้าเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วอะ่ะเออมันเป็นกล้องที่หลายๆคนถ้าถ่ายรูปแล้วก็อยากได้เนาะคนภายนอกมองก็แบบเฮ้ยอยากจะมีไลกาไว้สักตัวหนึ่งอาจจะเป็นแบบความใฝ่ฝันอ่ะผมพูดได้เลยเป็นความใฝ่ฝันของผมตอนเด็กๆเลยว่าอยากจะได้ไลกาเหมือนมันถูกอะไรครอบงํามาไม่รู้ว่าไลกาดีที่สุดแต่ในความเป็นจริงแล้วอะ่ะ มันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับว่าชอบไลกาหรือไม่ชอบไลกาหรือว่าจะอะไรประเภทไหนไลกาเองก็มีหลายรุ่นหลายแบบเนาะแต่โมเดลที่มันเหมือนแบบมันฝังอยู่ในค่านิยมหรอไม่รู้เหมือนกันนะก็ะต้องเป็นแบบไลกาเอ็มเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นไอคอนิกนะครับเฮ้ยแม่งหน้าตามันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเลยยี่สิบสปีมันต้องหน้าตาเนี้ยแหละไลกาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงหน้าตาเท่าไหร่มันก็เลยทําให้มันมีความเป็นไอคอนิกสูงถ้าคนที่เริ่มถ่ายรูปแล้วก็เฮ้ยแม่งต้องไลกาดิวะ อะไรอย่างนี้มันมีความเชื่อเข้าไปเองแต่ในแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับผมเองก็ชื่นชอบหลายๆย,ยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Pen t a x n i นคอนหรือว่าไม่ก็ c a n ค n อนดี c ค n o อนก็ชอบมากๆเลยกล้องมีเดียมฟอร์แมตหลายๆตัวก็ชอบแต่ว่าเอาเป็นว่ารอบนี้เรามาพูดถึงไลกาเพียวๆเลยดีกว่ามันถึงเคยขนาดมีคนพ่อค้าก่อนไม่ใช่มีคนพ่อค้าต่างๆนานาเนี่ยเคยเอาแบบกล้องดีๆบางรุ่นเนี่ยไปตั้งชื่อว่าแบบเฮ้ยไลกาพัวแมนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วแบบผมว่ามันเป็นแบบ ดูเป็นแนวความคิดที่ค่อนข้างจะแบบจิกกัดนิดนึงเนาะไลก้าพัวแมนแต่ก็ดูกัน,กนแบบขำๆซีเรสกด้แต่จริงๆแล้วก้อนรุ่งที่เขาไปตั้งชื่อดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นยาชิก้าอิเล็กโตสามสิบห้า GSN อันนี้ไ i ก้าพัวแมนผมก็เคยใช้ดีมากดีมากจริงๆตัวมันจะใหญ่หน่อยกับ c a n o n QL 1 7เนี่ยโอ้ยก็ดีเลนไฟเดอร์ที่ดีครับคือดีจริงๆแล้วกล้องทุกตัวอย่างที่เคยบอกไปในหลาย EP อะครับมันมีคาแรคเตอร์ของมันความดีงามความความพิเศษของมันในแต่ละตัว คือมันเหมือนแบบมันมีสเสน่ห์กล้องทุกตัวมันมีสเสน่ห์ในตัวมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสเสน่ห์ตรงนั้นหรือเปล่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่ชอบเลยติดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นว่าไลากาก็ยืนเบอร์หนึ่งเนาะพูดตรงๆไลากาก็เบอร์หนึ่งถ้าถ่ายรูปก็ต้องแบบเ e อ้ยไลกาถ้าเป็นกล้องฟิล์มอย่างเงี้ยเริ่มเข้ามานี่แ e ม่งเอ้ยสะพายไลกาแม่งเท่วะ่ะอะไรประมาณอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันเ,เป็นกล้องที่ใช้งานแบบสนุกด้วยนะครับโดยแล้วก็ราคาสําหรับที่เราต้องมาพูดกันเป็น EP ยาวๆเนี่ยเพราะว่าราคาในปัจจุบันเนี่ย มันมันมันก็ไม่ค่อยได้แพงมันถ้าพูดถึงว่าแบบผมผมมองว่ามันไม่ได้แพงนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้รวยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงถ้าสมมุติว่าเราเทียบกับข้าวของอย่างอื่นอย่างเช่นโทรศัพท์ i p h o n เดี๋ยวนี้เครื่องหนึ่งก็ประมาณ3 0,000ื่นเนาะไลก้าตัวหนึ่งประมาณ6 0,000่นก็เท่ากับ iPhone 2เครื่องอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเราก็ชีวิตนึงเราเปลี่ยน iPhone แบบไม่รู้กี่เครื่องเลยอะ่ะใช่ไหมหรือไม่เป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นก็ได้ซัมซุงนู่นนี่นั่นก็ได้อ่ะ เื่อสปอนเซอร์หัวใจจะเข้าเอออย่างเงี้ยใช้ไลนไลก้าด้วยนะหยอกหยอกครับก็มันไม่ได้แพงนะแต่ผมคิดว่าแพงไม่แพงเนี่ยมันขึ้นอยู่การที่เราได้ใช้ประโยชน์มันครับแต่ถ้าคุณไม่ได้แบบถ่ายรูปบ่อยๆเราซื้อมาก็ไม่ได้ใช้เลยอะ่ะอันนั้นะผมคิดว่าแพงกล้องที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เลยไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่นี่แพงนะในความคิดผมเพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันนะครับซึ่งมันราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความจําเป็นของแต่ละคนดีกว่า ซึ่งเลนส์ราคาเนี่ยถ้าผมเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตดูได้เนี่ยเอ่อก็จะมีตั้งแต่ประมาณ5 0,000่นจนถึงแสนหนึง่งเราพูดกันถึงรุ่นแบบธรรมดาธรรมดาเนาะไม่พูดถึงแบบรุ่นลิมิเต็ดอิดิชันภายในไลกา M6 เนี่ยมันก็จะมีโมเดลคล้ายๆคล้ายๆเป็นไมเนอร์เชนชิวสองสองรุ่นใหญ่ๆก็เป็นไลกา M Classic กับไลกา M6 TTL อ่ะนี่เราเล่าข้ามมาเลยเนาะแล้วมันดีงามยังไงล่ะไลกา M6 เนี่ยจริงๆแล้วมัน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  มันมีสายการผลิตที่ค่อนข้างยาวนานครับนับประมาณแบบผลิตกล้องรุ่นนี้อยู่20ปีอะโมเดลนี้ที่เป็นแบบไมเนอะร์เชนอะผลิต20ปีอะซึ่งถือว่าแบบเฮ้ยนานมากมันต้องดีมันต้องเจ๋งจริงๆดิดีวะถึงจะแบบเอาผลิตกล้องรุ่นนี้มาแบบมาเลี้ยงคนทั้งบริษัทเป็นระยะเวลาแบบ20ปีแต่ไม่ใช่ว่าไรก้าไม่ผลิตรุ่นนะครับก็ยังผลิตแต่ว่า M6 ก็ยังคงผลิตและมีอะไหล่แบบยังต่อเนื่องซึ่งพูดบอกตรงๆเลยว่าผมยังมี M6 ที่ผลิตในปีที่ผมเกิด โอ้โหถ้านับมาปัจจุบันนี้โอ้โหมี20ปีบวกๆเลยนะครับเกือบๆสามสปีอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนเลยครับเออมันผลิตยาวนานมากผมว่ามันผลิตมากกว่า20ปีครับก็มันก็เลยดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรไงผมก็เลยดูเป็นอะไรที่เฮ้ยแม่งเยยายวนว่ะเย้ายวนใจเหมาะสําหรับการเริ่มต้นกับการเข้ามาสู่ไลก้าเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาสู่ไลก้าหรือว่ายังไม่ได้ ออพร้อมที่จะซื้อหรือว่ายังเพิ่งเริ่มเข้ามาฟังพอดแคสต์อันนี้ใหม่นะผมว่าจริงๆแล้วอ่ะบางทีแบบมันมันมีโกไว้มีเป้าไว้ให้เราวิ่งไปมันก็มันก็ทำให้การถ่ายรูปมันสนุกขึ้นเนาะเฮ้ยเหมือนเราอยากขับรถคันนี้เหมือนเราอยากไปกินอาหารที่นี่เหมือนเราอยากนู่นอย่างนี้สักครั้งนึงอะไรเงี้ยได้ลองได้ลองใช้ดูมันก็จะแบบเป็นได้อีกอารมณ์หนึ่งอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันที่มันเป็นรุ่นที่เหมาะสําหรับการเริ่มต้นเลยสําหรับ M6 แล้วมันดูเป็นแบบ ใช้งานน่าค่อนข้างน่าจะง่ายอาจจะไม่ง่ายที่สุดในบรรดากล้องตระก,กูลเลนส์ไฟเดอร์เนาะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าไลกา M 6เนี่ยมันเป็นกล้องประเภทเลนส์ไฟเดอร์ซึ่งกล้องประเภทเลนส์ไฟเดอร์เนี่ยทุกยี่ห้อในช่วงเวลาหนึ่งเขาก็ผลิตนะทุกแบรนด์แคนนอนมีหมดไนคอนมีครับ c o n t a ค t มีอ๋อวอลเล็ตเรนเดอร์มี Min มินอนตามีคือมีหมดเลยครับแต่ที่ยืนแล้วก็หยัดมาอยู่อย่างยาวนานและเป็นไอคอนิกเลยก็คือไลกาเนาะ เพราะว่ากล้องนิคอนก็พัฒนาไปมาสู่ยุค S l R ก็ไปไม่ใช่ไลกาไลกาไม่ใช่ว่าไลกาไม่มีกล้องประเภทอื่นก็มี S l R ก็มีอะไรนะครับแต่ไลกาไม่เคยทิ้งสายการผลิตเลนส์ไฟเดอร์เลยเหมือนแบรนด์อื่นๆที่ทิ้งไปเรียบร้อยแล้วเหมือนผลิตแค่ช่วงหนึ่งที่มันฮิตอ่ะแล้วก็ไม่ได้ผลิตต่อใช่ไหมถ้าเป็นแบรนด์อื่นแต่ไลกาก็ยังคงผลิตต่อไปเรื่อยๆครับทีนี้ แล้วด้วยการที่มันผลิตมา20ปีน่าจะพูดได้ว่ามันเป็นโมเดลที่มีการผลิตเยอะที่สุดอะไหล่มือสองอะไรมันก็มีเนาะแล้วมันก็คงทนมันก็แบบใช้งานได้ดีเนี่ยที่สําคัญเลยที่มันเป็นรุ่นที่เหมาะสําหรับคนที่เริ่มต้นเข้าสู่ไลกาเหมือนผมปีนี้ผมตั้งใจว่าผมจะใช้ไลกา M6 คลาสสิกธรรมดาทั้งปีในการทําผลงานเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากกลับมาใช้แบบตัวที่มันแบบคลาสสิกแบบธรรมดาธรรมดาเลยอะเพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเคยใช้กล้องลิมิเต็ดอ i ดิชั่นอะไรอย่างงี้เนาะมันเป็นแบบความชอบ ส่วนตัวเลยพูดตรงๆเลยว่าแค่สีเปลี่ยนเนี่ยราคาต่างกันสองสเท่ามันก็เหมือนกับสินค้าแบบประเภทอื่นอ่ะมาร์ชัลลเปลี่ยนมันก็ต่างกันแบบสองสมเท่าแบบปุ่มนิดๆหน่อยๆเพิ่มมานิดหน่อยก็คือแบบราคาต่างกันเยอะเลยทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นตะ์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์่ะเหมือนกันหมดเลยนะรุ่นพิเศษกับรุ่นธรรมดาเออการใช้งานหรือว่าคุณภาพของมันดีกว่าคุณภาพในการให้ภาพของมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหมดเลยอะ่ะถ้าพูดถึงกล้องนะแล้ว M6 เนี่ยเป็นรุ่นที่มีวัดแสงที่สมบูรณ์ที่สุดรุ่นหนึ่งของไลกาแล้วที่ผลิตออกมา20ปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับไลกาถ้าพูดถึง M6 อย่างเงี้ยแปลว่ามันต้องมี M1 M2 M3 M4 M5 M6 M7 สิครับ M8 M9 M10 ใช่ไหมมีมีมีม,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 มีมีครบเลยแต่ว่ามันเป็นเริ่มรุ่นที่เริ่มใช้งานง่ายและมีวัดแสงแบบที่ท,ที่ที่เชื่อถือได้เนี่ยก็ต้องเป็น M6 แล้วจริงๆไม่มีมาตั้งแต่ M5 แล้วครับแต่ M5 จะเป็นกล้องตัวหนึ่งของไลกาที่ผมว่าเท่เหมือนกันแต่ว่า ออระบบวัดแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เซลวัดแสงไม่ดีเท่าไรไลกา m 6รุ่นปัจจุบันที่ผลิตมายาวนานเนาะส่วนไลกา m 1 m 2 m 3 m 4เนี่ยจริงๆร,งร,งรงแล้วผลิตเริ่มไลกาจะเริ่มผลิตจากไลกาสก่อนนู่นนี่นั่นมันมีหลายรุ่นไลท์ฟลายเดอร์ที่เข้ามาแต่เป็นตระกูล m เนี่ย m 3 m 2 m 1 m 4แล้วก็มา m 5 m 6แล้วก็มาผลิต m 7แล้วก็ m 8จะเป็นดิจิตอลแล้วแล้วก็มาผลิต m a เอ้ m p ก่อน m p จริงจริงแล้วมีหลายรุ่นผลิตมานานแล้วเหม M.P เป็นกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกวันนี้ก็ยังผลิตอยู่ M.P ย่อมัาจากเอ่อแมชชีนิคเพอร์เฟคชันนะครับก็คือแบบเฮ้ยแม่งรุ่นตัวท็อปที่สุดถามว่าเหมือนกับ M.6 ตรงไหนก็ระบบคล้ายๆกันแต่ว่าวัสดุเปลี่ยนไปเฟืองเปลี่ยนไปเป็นโลหะทองเหลืองหมดเลยช่องมองภาพวิวไฟเดอร์ดีกว่าได้เทคโนโลยีของรุ่นปัจจุบันใส่เข้าไปที่มันดีมา,มากกว่า M.6 ส่วน M 7เนี่ยเป็นกล้องที่ใช้งานง่ายที่สุดในบรรดาเลนส์ไฟเดอร์เพราะว่ามีโหมด A โหมด A คือโหมดออโต้ครับหมายความว่าคุณไม่ต้องปรับอะไรที่กล้องแค่คุณกดปุ่มมันก็วัดแสงให้อะไรเรียบร้อยคุณแค่ปรับรูรับแสงที่เลนสออ์แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ M 6เนี่ยคุณต้องปรับสปีดชัตเตอร์ด้านบนด้วยเพื่อให้ค่าแสงที่มันได้พอดีแล้วก็ปรับ F ที่เลนส์ขึ้นอยู่ว่าจะปรับตรงไหนเนาะทีนี้ที่ผมไม่แนะนํา M 1 M 2 M 3 M 4 M 5เนี่ยเพราะว่า มันไม่มีวัดแสงมันก็จะยากไปหน่อยสําหรับมือใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาถ่ายภาพนะครับแล้วก็เหมือนกล้องไม่มีวัดแสงมันเหมือนแบบพูดยังไงเหมือนเราทําอาหารแล้วไม่ได้ชิมอะ่ะไม่ใช่ว่าเครื่องวัดแสงภายนอกไม่ดีนะครับมันดีกว่าในกล้องด้วยแต่ว่าบางทีผมว่ามันใช้งานยากเกินไปสําหรับมือใหม่เนาะเอาเรามองในช่องมองภาพนี่แหละบางทีสมาธิเราก็ควรจะอยู่กับสายตาที่เราจดจ้องเข้าไปอยู่ในวิวไฟเดอร์แล้วเราสามารถเห็นรูปรับแสงได้ว่ามันแบบเท่าไหร่อะไรยังไงตรงนั้นอะ่ะ ผมว่าอันนั้นมันสําคัญกว่ามันก็เลยการใช้งานพูดได้ง่ายๆว่า M 6เนี่ยวัดแสงผ่านเลนแล้วมัน practical มากกว่าการใช้วัดแสงภายนอกที่เราต้องมานั่งดูมานั่งปรับเอาพอเราจะถ่ายปุ๊บหายไปแล้วโมเมนต์ไม่มีและอะไรประมาณนี้มันก็เลยดูที่เป็นกล้องดูเป็นกล้องรุ่นที่น่าจะใช้ที่สุดแล้วด้วยคมที่มันมีมีโมเดลเยอะอยู่ในตลาดเนี่ยฮะมันก็เลยยิ่งน่าใช้เข้าไปใหญ่ครับผมทีนี้ก็เล่าเรื่อง M 6มาสักพักนึงแล้วเนาะทีนี้ M 6เหมาะกับใครละ่ะ เราควรจะเริ่มต้นกับ M6 ดีไหมถ้าในบรรดาตระกูล M ก็อย่างที่พูดแล้วครับก็น่าจะเหมาะที่สุดแหละในการที่เข้ามาเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนย้อนไปสัก4 5, ี 5, ปีที่แล้วสองปีที่แล้วแล้วกันถ้าตอนที่ราคา M7 ถูกกว่ 6, า M6 ทั้งที่จริงๆแล้วราคามันก็ควรจะไล่ไปเนาะ M6 ก็น่าจะถูกกว่า M7 ใช่ไหมแต่มีช่วงหนึ่งที่ M7 ถูกกว่า M6 ใครถามผมผมก็บอกให้ซื้อ M7 เลยถ้า M7 ถูกกว่า M6 เพราะว่าระบบมันดีกว่าอะไรมันดีกว่าเยอะแยะเลย ก็ซื้อ M7 จะซื้อ M6 ทำไมแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยราคา M7 ก็ได้พุ่งขึ้นไปแล้วเกือบเกือบก็8 9ดเ0 0า0ื่นแสนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีไปหมดแล้วแต่ว่าเราจะซื้อหากันราคาเท่าไหร่ก็ต้องบอกอย่างงี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าที่ฟังอยู่หรือว่าคนที่เพื่อนๆที่ขายกล้องหรือว่าอะไรก็ตามที่รู้จักผมแล้วท,ทําธุรกิจอันนี้อยู่จริงๆแล้วอะหรือว่าคนผู้ฟังก็ได้ทั่วๆไปก็ได้จริงๆแล้วเนื่องจากมันเป็นของมือสองเนี่ย M6 ก็ไม่มีผลิตแล้ว M7 ไม่มีผลิตแล้วแต่ MP ยังมีผลิตอยู ราคาของมือสองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดีมานดับซัพพลายอยู่แล้วครับถ้ามีคนต้องการมากราคามันก็จะสูงมากไปเป็นเรื่องตามปกติเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอยากทราบราคากลางอย่างเงี้ยผมไม่สามารถบอกได้นะชี้มาทันทั้ว่ามันควรจะประมาณนี้มันควรจะประมาณนั้นแต่ผมแนะนําเทคนิคให้คุณใช้เวลาประมาณไม่เกิน2อสาชั่วโมงอะเซิร์ชใน Google แบบสักหกเดือนล่าสุด1ปีล่าสุดว่าเขาขายกันราคาเท่าไหร่เล่นเท่านี้เล่นเท่านี้เล่นเท่านี้เล่นเท่าน,านี้อ่ะมันก็อยู่จะร,ราคามาสักห0 0มื่นถึงเก้าหมื่นถึงแสนหนึ่ ถ้านับตัวธรรมดาเนาะหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอย่างเงี้ยมันก็วิ่งอยู่ประมาณเนี้ยขึ้นอยู่กับสภาพและความหายากและความเต็มใจที่จะซื้อและจะขายของแต่ละคนด้วยครับอันนี้สําคัญสุดแต่ที่สําคัญผมรู้สึกว่าอยากให้ซื้อกับคนที่เราไว้ใจที่เราจะสามารถให้คําปรึกษากับเราได้แล้วก็ลือซื้อกับร้านที่สามารถการันตีได้ถ้ากล้องมีปัญหาอันนี้คือสําคัญที่สุดเลยเพราะว่า เราจ่ายเงินไปแล้วเราก็อยากได้ใช้กล้องเนาะไม่มีใครจ่ายเงินไปแล้วแล้วก็ไม่นั่งอยากซ่อมกล้องได้กล้องที่สภาพไม่สมบูรณ์ผมเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้วผมก็ค่อนข้างจะรู้สึกแบบเสียความรู้สึกอะ่ะแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นกับใครเลยเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ M6 ก็เลยดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะทีนี้ M6 เหมาะกับใครเนี่ยตอนนี้สําคัญแล้วครับสาหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับว่า M6 เหมาะจะลุยไหม ผมแยกเป็นคน2ประเภทแล้วกันอะถ้าถ้ากาลังศึกษาอยู่หรือว่ายังไม่ได้ตกลงปงใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วฟังดีๆนะครับปลายปีที่แล้วมันมีข่าวออกมาว่าไลกาเนี่ยกำลังจะออกกล้องฟิล์มตัวใหม่มาเฮ้ยอันนี้น่าตื่นเต้นมากซึ่งจะใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปให้ช่องมองภาพเนี่ยมันใสเท่ากับช่องมองภาพจากกล้องดิจิตอลต้องบอกก่อนว่าช่องมองภาพของไลกา M6 เนี่ยถ้าเทียบกับ กล้องรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันช่องมองภาพเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลยอะกล้องรุ่นปัจจุบันค่อนข้างจะดีกว่าเยอะเพราะแน่นอนอีกเทคโนโลยีแบบ20ปีที่แล้วกับเทคโนโลยีปัจจุบันของไลกาเอตัวล่าสุดเนี่ยยังไงช่องมองภาพของไลกาเอก็ดูใสกว่าและดูน่าใช้กว่าเพราะฉะนั้นนะ่ะถ้าคุณรอได้ผมว่าไลกากาลังจจาอกล้องฟิล์มตัวใหม่มาเป็นรูมเมอร์ออกมาว่าจะราคาถูกกว่าไลกาเอแล้วก็อยู่ระหว่างไลกา a อ็ไลกาเคือไลกาเอที่ถอดตัววัดแสงออก เอาสิไลกาเทปละผลิตกล้องที่ไม่มีวัดแสงออกมาข่าวลือเขาแจ้งมาว่ากล้องมันจะเป็นประมาณาใช้เป็นประมาณระดับคลาสเดียวกับไลกา M6 แต่ว่าจะถูกกว่าไลกา MP ซึ่งผมคิดว่าราคาขายน่าจะอยู่ประมาณสักเก้าหมื่นถึงแสนสามมึงเดาเอาเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เอาข้อมูลมาจากไลกาไทยแลนด์นะครับไม่ได้แบบติดต่ออะไรกับเขาแต่ว่าถ้าเราดูจากราคาต่างประเทศเทียบเทียบ,บราคาเอาแล้วคูณหักลบคูณหาเนี่ยายกาายกาเอ MP ต่างประเทศมันน่าจะอยู่วัณสักแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดไม่เกินประมาณเนี้ยแสนสี่ถึงแสนเจ็ดแล้วแต่ค่าเงินแล้วแต่อะไรก็ลองคูณกันดูดีๆข้อมูลราคาหาได้ไม่ยากครับเข้าไปเลย EBay หรือไม่ก็เข้าไปในแบบว่าร้านกล้องของต่างประเทศเราก็จะมีได้ราคามาเลยซึ่งผมคิดว่าราคามันน่าจะอยู่ แพงสุดน่าจะเป็นแสนสามนะในความคิดเห็นผมถูกสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งหรือไม่ก็เก้าหมื่นซึ่งมันจะน่าสนใจมากผมว่าอะไรก็ทาการตลาดออกมาอย่างนี้ก็ดีนะมันเหมือนกับช่วงหนึ่งเมื่อก่อนที่กางเกงยีนรีวายแบบวินเทจมันมีราคาแพงเพราะว่ารีวายไม่ผลิตแล้ววันดีคืนดีรีวายก็ลุกขึ้นมาทาเออ LVC รีวายวินเทจคลอสอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเฮ้ยแม่งก็ดีอะ LVC ก็คือเอาโปรดักเก่าๆที่ไม่ได้ผลิตแล้วที่ เขาขายกันเขาขายเขาขายกันราคามื่สองแบบแพงๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาเอามารีโปรใหม่ไปเลยเอามาทําใหม่เลยโดยใช้อีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ลูกซึ่งผมคิดว่าไลก้าก็มองว่าเฮ้ยกล้องฟิล์มมันกลับมาฮิตขนาดนี้ราคาไลาก้ามันหกมันมันดีดไปขนาดนี้แล้วในปัจจุบันเนี้ยเออกลับมาทำไหมเออกลับมาทํารุ่นที่มันเล็กลงกับไลก้าเอ็มพีไหมให้ทุกคนมันเข้าเข้าถึงได้ซึ่งผมคิดว่า น่าสนใจมากๆเลยสําหรับใครที่กําลังศึกษาอยู่และยังไม่ได้มีกล้องไลกาผมคิดว่าศึกษามากๆครับรอก่อนได้เลยฟังพอดแคสส์ผมไปเรื่อยๆผมถ้าใครชอบหรือใครอยากฟังถากถามเรื่องอะไรมาถาม,ถาม,ถามอีกถ้ามีมันเป็นเรื่องยาวๆเดี๋ยวผมจะให้เป็นพอดแคสต์แบบนี้เลยครับเออซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจนะไลกาไลกาตัวใหม่ตัวเนี้ยถ้าเป็นผมผมผมคิดว่ารอได้ก็รอก่อนเพราะว่าถ้าพอมันออกมาเนี่ยมันจะทําให้ราคาของไลกา m หกที่มันแพงไปจนถึงแบบเก้าหมื่นแสนหนึง่ง อะไรเงี้ยผมอาจจะพูดได้ว่าไรใกล้69,000แพงเพราะว่าผมอยู่มาประมาณตั้งแต่แบบยุคมันสองสามหมื่นประมาณแบบกี่ปีอะโอ้นานครับอย่าไปนับเลยประมาณขนาดนั้นประมาณแบบก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้าบาทสิบาทอะไรประมาณนี้เออพูดอย่างนี้ก็แล้วตอนนี้มันก็วิ่งขึ้นไปค่อนข้างราคาสูงและเพราะฉะนั้นอ่ะ 90, 9,000สำหรับผมผมก็คิดว่าถ้าเทียบกับผมที่เคยซื้อมาในราคาถูกมันก็จะรู้สึกแพงเป็นเรื่องปกติเนาะซึ่งถูกแพงมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนแต่การที่ออกไรกา้าตัวนี้มาเนี่ยมันจะทําให้ ราคามือสองของ M6 เนี่ยมันไม่สูงขึ้นไปเยอะมากบางคนอาจจะชอบ M6 ไหมบางคนอาจจะแบบว่าเออชอบวินเทจวินเทจมันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถามแต่ถ้าถามผมในแน่คนใช้งานนะผมคิดว่ากล้องรุ่นใหม่ก็น่าจะดีกว่าวิศวกรเขาน่าจะออกแบบมาให้ดีกว่าอย่างน้อยช่องมองภาพดีกว่าแล้วถ้าผมเป็นสายแบบชอบใช้งานอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเป็นผมผมซื้อตัวใหม่ แล้วถ้าตัวใหม่เนี่ยออกมาของใหม่มือหนึ่งแสนหนึ่งแสนสองเนี่ยมือสองก็น่าจะมีเก้าหมนะื่นนะแล้วผมผมแนะนาผมก็ซื้อรุ่นใหม่มือสองดีกว่านี่กล้าพูดทั้งที่รุ่นใหม่ก็ยังไม่ออกมาเลยนะคิดดูดิเอาไปถึงขั้นนั้นะ่ะแต่ว่าถ้าสําหรับคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าชอบดีไซน์ m 6อยู่แล้วชอบมีความคลาสสิกอยากได้อะไรแบบเก่าๆอยากได้แบบอะไรที่แบบใช้ได้เลยคุณซื้อได้เลยครับตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ต้องรังเลยเลยครับดูในราคาที่เหมาะสมเลยครับคุณก็เวทเวทในตลาดดูว่าอยากได้แบบ ถ้ามันเป็นธรรมดามันก็จะมีสีดํากับสีเงินคลาสสิกกับ T T L มีอยู่สองรุ่นแค่นี้ก็จิ้มได้เลยเอารุ่นไหนก็ได้เอาเป็นว่าอ่ะเลิเน่นเลิ่นเ่นนานเนิ่นเ่นนาน,น,านยาวนานและ EP เราขอจบแบบสั้นๆแบบนี้ดีกว่าถ้าใครไม่รีบรอเดี๋ยวไลก้าจะออกกล้องรุ่นใหม่มาแต่ถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยอยากใช้แล้วซื้อเลยแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสชอบเป็นพิศเศษโมเดลรุ่นนี้ก็ซื้อ M6 เลยครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่แนะนําว่า ให้ซื้อกับร้านที่เราชอบเอ้ยไม่ใช่สิให้ซื้อกับร้านที่เขารับผิดชอบเราได้เออส่วนจริงๆแล้วเนี่ยก้องรุ่นอื่นก็ดีนะผมติดใจเป็นแท็ก L X เลยตอนนี้นใช้บ่อยมากโอ้ยหลายตัวเลยที่ผมใช้ก็เป็นว่าดูแลรักษาสุขภาพครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ